สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 มานำเสนอครับ ผู้มีอิทธิพลชั้น 14 คนที่มีคำพูดเท่ๆหล่นประจำต้องยกให้นายกเศรษฐาหนึ่งเดียวคนนี้ เมื่อวาน 28 พฤศจิกายน 66 ตัดริบบิ้นโปรเจกต์แก้หนี้นอกระบบด้วยวลีเพริศ หนี้นอกระบบถือเป็นโมเดล World Slavery เป็นการค้าทาสในยุคใหม่ ที่ได้พรากอิสรภาพความฝันไปจากผู้คนในยุคสมัยนี้ เจ๋งอะ แต่ว่าทาสยุคใหม่ไม่ได้มีแต่ในวงจรหนี้นอกระบบเท่านั้นนะท่าน ในวงการเมืองก็มีที่เขาเรียกทาสครอบครัวใหญ่นั่นไง เศรษฐาท่านฝึกเป็นนายกอินเตอร์ ฉะนั้นแต่ละคำจะแหนมแนมบ้างก็ต้องเข้าใจท่าน แต่คนที่เพียบพูนด้วยเสน่ห์ใสซื่อบริสุทธิ์และไร้เดียงสา ต้องยกให้รองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ชื่อภูมิธรรม นักข่าวถามถึงบุคคลที่อยู่ชั้น 14 ว่าจะได้รับอานิสงส์จากพรบนิรโทษกรรมเกี่ยวกับมาตรา 112 ที่ก้าวไกลกำลังปล้ำผีลุกปลุกผีนั่งอยู่ไหม ภูมิธรรมสีหน้าฉงน ในแววตาฝ้าฟางย้อนถามด้วยซื่อ ชั้น 14 ไหน หมายถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่าน นักข่าวขยายเชิงอัด หน้าซื่อฉายแววงงเค้นคิด ใครนะทักษิณก่อนย้อนย้ำ ท่านทักษิณอยู่ชั้น 14 หรือ ผมไม่ทราบคุณพูดถึงอะไร อุ๊ย น่ารักน่าชังจังเลย เรื่องนี้เว็บสื่อทั้งหลายพาดกระบาลข่าวสะท้อนใสซื่อท่านรองนายกภูมิธรรมกันไว้น่าเอ็นดู ผู้จัดการออนไลน์พาดแบบให้ข้อมูลครบ ภูมิธรรมตีมึนใครอยู่ชั้น 14 หลังก้าวไกลชี้พรบนิรโทษทุกคนได้อานิสงส์ชี้เป็นเรื่องหลักการอย่าไปดูคนนั้นคนนี้ แนวหน้าออนไลน์ไปในทิศทางเดียวกัน ภูมิธรรมงงใครอยู่ชั้น 14 หลังก้าวไกลย้ำหากช่วยดันร่างนิรโทษกรรมเอื้อทักษิณได้อานิสงส์ด้วย บอกให้เรื่องเกิดก่อนเข้าสภาได้แล้วค่อยถาม ไทยโพสต์ออนไลน์พาดแบบเอื้ออาทร โถอ้วนทำงงใครอยู่ชั้น 14 อ้างหรูหลักการนิรโทษกรรมต้องเห็นร่วมกันทุกฝ่าย กรุงเทพธุรกิจออนไลน์พาดตรงไปตรงมา ภูมิธรรมงงถามใครอยู่ชั้น 14 หลังก้าวไกลขอช่วยดันร่างนิรโทษกรรม ใครรู้ว่าคนอยู่ชั้น 14 หมายถึงใคร ช่วยแจ้งให้ท่านรองนายกภูมิธรรมทราบเป็นวิทยาทานด้วย รองประธานยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์อุ๊งอิ๊ง อาจจะมีมินิช็อกกับหมูกระทะสินค้าซอฟต์พาวเวอร์สมนาคุณ วานซืนคุยถึงงานที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของรัฐบาลเพื่อไทยสองอย่าง คือแก้กับแจก เมื่อวานโชว์แก้สองแก้เลย ทั้งแก้หนี้นอกระบบ ทั้งแก้คน คือการย้ายอธิบดี DSI ตามมอตโต้เพื่อไทยที่ว่า ติดคนแก้ที่คน ติดกฎหมายแก้กฎหมาย แสดงว่านโยบายปราบหมูเถื่อนที่นายกเศรษฐาเกลี้ยวกล่อมไปหลายวันก่อน มีอะไรสักอย่าง ติดที่อธิบดี DSI เมื่อวานจึงแก้ด้วยการย้ายคนในบัดดล รายการนี้ผู้สันทัดกรณีด้านหมูเห็ดเป็ดไก่ ให้ความเห็นว่าเป็นรายการหมูกัด หลังจากวานซืนอธิบดี DSI ขยายผลการจับกุมกลุ่มนายทุนค้าหมูเถื่อน พบว่าจัดส่งชิ้นส่วนหมูเถื่อนให้ห้างค้าปลีกค้าส่งรายใหญ่ในประเทศรายหนึ่ง DSI จึงไปขอตรวจสอบเอกสารหลักฐานถึงที่สำนักงานใหญ่รายนั้น รุ่งขึ้น อธิบดี DSI ชักแงกๆไม่ทราบสาเหตุ สันนิษฐานเบื้องต้นว่าถูกหมูกัดนั่นแหละ อธิบดีท่านนี้คือพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล เมื่อวาน 28 พฤศจิกายน ครม.มีมติให้ย้ายจากตำแหน่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นายชัยวัชรงค์โฆษกสำนักนายกชี้แจงว่า เป็นข้อเสนอของกระทรวงยุติธรรม เพื่อให้การบริหารราชการของกระทรวงมีความเรียบร้อย รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แต่เจ้าตัวคือพันตำรวจตรีสุริยาดูท่าท่านจะทำใจแล้ว จึงได้โพสต์แบบปลงตกว่าทำใจอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่มานั่งเป็นผู้บริหารสูงสุดที่นี่แล้วครับ ว่าต้องถึงวันนี้ แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีผมเองตั้งแต่ต้น ไม่เสียใจครับ เพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับ พันตำรวจตรีสุริยา จบนายร้อยสามพรานปี 2535 อยู่สันติบาล ก่อนโอนย้ายไปอยู่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เมื่อมกราคม 66 นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ย้ายอธิบดี DSI คนเดิมไปเป็นผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ แล้วให้ผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ คือพันตำรวจตรีสุริยามาเป็นอธิบดี เป็นไม่ถึงปีดีก็ถูกหมูกัดในยุครัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรียุติธรรม แค่ดูแล้วงานนี้ทวีตรายาง เพราะเรื่องหมูเถื่อนเพ่นพ่านถึงห้างใหญ่ให้จับได้คาเนื้อคาตับอย่างนี้ต้องบอกว่า นี่เป็นวาระแห่งชาติของท่านนายก Modern World Slavery ชนิดตกกระไดพลอยโจร ต้องรู้กันไว้ เรื่องสินค้าเกษตร เรื่องตลาดค้าหมูเห็ดเป็ดไก่ในประเทศไทยว่าไผเป็นไผ เพราะมันของข้าใครอย่าแตะ แตะมึงตาย ดูอธิบดี DSI ไว้เป็นตัวอย่าง อย่าว่าแต่ระดับอธิบดีเลย ระดับรัฐมนตรีปลัดกระทรวงขึ้นไป เชือดหมูเชือดไก่ยังยากกว่า เชือดพวกที่ขุนไว้จนเชื่องทั้งกระทรวงซะอีก นายกเศรษฐาหลังทักษิโณทกรถหัวต่อเมื่อวาน เราไม่ยอมรับผู้มีอิทธิพลนอกระบบหรือเป็นมาเฟีย ตรงนี้ต้องจัดการไป บ้านเมืองมีกฎหมาย จริงหรือท่าน ช่วยปราบผู้มีอิทธิพลนอกระบบที่กั้นม่านชักใยใครก็ไม่รู้อยู่บนชั้น 14 ให้ดูสิ ปราบมาเฟียเทวดาตัวนี้ได้ตัวเดียว มาเฟียหรือผู้มีอิทธิพลทั้งในและนอกระบบจะเกลี้ยงทั้งประเทศ ยิ่งกว่าใช้ยิลเลตเวกเตอร์โกนขนมหาเสน่ห์ซะอีก จะว่าไปแล้ว อธิบดี DSI คนนี้ก็เป็นคนรัฐมนตรีสมศักดิ์ตั้ง แล้วไงต้องกลายเป็นไก่ถูกเชือดไปสังเวยหมูเถื่อนล่ะ ผมว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะ เจ้าพ่อเขาคงจี้ให้รัฐบาลปราบหมูเถื่อน ที่ไปตัดราคาและแย่งตลาดเขา แต่บังเอิญ บริษัทคู่ค้าคู่ขายที่ส่งสินค้าให้ประจำดันสัปดนเอาหมูเถื่อนคละเข้ามาส่งด้วย พอถูกจับก็ซัดทอดว่าส่งให้ห้างนั้นห้างนี้บริษัทนั้นบริษัทนี้ อธิบดี DSI เถนตรงไปตามหน้าที่ แบบนี้เจ้าพ่อทั้งเสียชื่อเสียทั้งยี่ห้อ เป็นผมก็ต้องโกรธชนิดควันออกตูด ลองผู้มีอิทธิพลเหนือระบบโกรธ ผู้มีบารมีในระบบถึงปากเก่งขนาดไหน แต่เชื่อเหอะไข่ก็ฟอ มันก็ต้องเชือดไปสังเวยหมู ดูแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านี้ ถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่ พันตำรวจตรีสุริยา เดี๋ยวก็มีเก้าอี้ปลอบใจ เชื่อเหอะ ตอนผมเป็นนักข่าวโรงพักยังจำได้ บ่ายวันหนึ่ง ไปโรงพักบางซื่อ สารวัตรสืบสวนชวนผมไปจับคนซ่องสุมสูบฝิ่น ก็คนในซอยข้างโรงพักนั่นแหละ ถึงบ้านใหญ่โตบุกเข้าไปจับได้ขาบ้อง กลิ่นเหมือนดอกพิกุลแห้งยังคลุ้ง ผมเห็นรูปใบใหญ่ใบหนึ่งติดอยู่บนฝาผนัง เป็นชายถอดเสื้อ นุ่งกางเกงแพร นอนตะแคงไขว่ห้างกำลังดูดบ้อง รีบคว้าส่งให้ช่างภาพก๊อปปี้ ช่างภาพบอกลืมเอาเลนมา ผมก็เลยให้เอาไปซ่อนไว้ในรถ กันฉบับอื่นมาเอาไป ผมเนี่ยหน้าบานเป็นกระด้ง พรุ่งนี้ละมึง หน้าหนึ่งกูกินทุกฉบับ เพราะมีรูปที่ฉบับอื่นไม่มี ถึงโรงพิมพ์คือพิมพ์ไทยอยู่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงสมัยนั้นเป็นชานเมือง หิ้วรูปขึ้นไปหวังก๊อปปี้ พอยงโย่ยงหยกกันอยู่หัวหน้าข่าวมาข้างหลังชะโงกดูรูปพอเห็นว่าเป็นรูปใครเท่านั้นแหละ ถีบตูดผมเปรี้ยงจนหัวขมำ เพราะคนในรูปคือผู้มีบารมีในระบบนอกระบบทั้งในวงการทหารวงการรัฐบาลและวงการนักเลงสมัยนั้น หัวหน้าข่าวซึ่งเป็นสมาชิกวงอยู่ด้วยบอกมึงรีบเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ พอไปถึงโรงพัก เจอสารวัตรนั่งหน้าเหลือ2 นิ้วเฮ้ย เอ็งอย่าเอาข่าวไปลงนะ ลงก็ถูกเจียนทั้งสารวัตรทั้งโรงพิมพ์นะสิเพราะอตร.ตอนนั้นเพิ่งโทรมาเฉ่งปีในว่าทะลึ่งไปจับไม่รู้หมู่รู้จ่าประมาณนั้น เอ่ยชื่อ คนรุ่นก่อนรู้จักหมด เลือกตั้งในกทม.ถ้าคนนี้รับเป็นเจ้าภาพตัดชุดขาวรอได้เลย ก็เล่าให้ฟัง เพื่อท่านนายกคนสาธุชนคนดีคนเลวทั้งหลายจะได้เข้าถึงสัจธรรมผู้มีอิทธิพล บ้านเมืองมีกฎหมายอย่างที่นายกพูดนั่นน่ะใช่ แล้วอย่างคนชั้น 14 นั่นล่ะ ใช่ผู้มีอิทธิพลนอกระบบที่ต้องจัดการไหม คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวันสวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ